กราบสวัสดี FC ช่อง แอมไซฟอร์ทุกคนนะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เจอกับตัวดีกว่า เป็นประสบการณ์แบบ ถ้าสำหรับตัวเองนี่ก็คือแบบสยอง อยู่แหละ ในระดับหนึ่ง <laughs> ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว ตอนนั้นอายุประมาณ 25 ย่าง 26 นี่แหละ ประมาณปี 63 ตอนนั้นนะทำงานโรงงานอยู่ แต่อยู่หอพัก ทีนี้อยู่คนละกะกับฟอร์ดนะ คือแฟนฟอร์ดเนี่ยจะอยู่กะเช้าตลอดเลยทุกคน ส่วนเราเนี่ยจะอยู่กะดึก ตอนนั้นเข้ากะดึกได้น่าจะประมาณสัก 2-3 วันแล้วแหละ แล้วทีนี้กะดึกมันก็ต้องนอนกลางวันใช่ไหมทุกคน ก็นอนกลางวันตั้งแต่ 2 โมง 3 โมงอะจนถึงเย็น แต่ปกติก็คือจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่ 5 โมงครึ่ง 5 โมงเย็น ทีนี้เราก็จะตื่นมาอาบน้ำกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนั้นอะ เกิดเหตุการณ์ ไม่ตื่น เกิดเหตุการณ์ก็คือวันนั้นตั้งนาฬิกาปลุกไว้ จะตั้งไว้ 2 ครั้งนะทุกคน จะตั้งไว้ 2 ครั้งทุกวันนั่นแหละ ก็คือ 5 โมงครึ่ง แล้วก็ 6 โมงอีกครั้งหนึ่ง ถ้าง่วงมากก็จะตื่น 6 โมง แต่วันนั้นอะ ครั้งแรกคือ 5 โมงครึ่ง รู้สึกตัวปิดนาฬิกาปลุกไว้ แต่ 6 โมงวันนั้นกลับไม่รู้สึกว่านาฬิกามันจะปลุกเลยนะ ไม่ได้ยินเสียงไม่อะไรเลย มันรู้สึกว่า 6 โมงอะนาฬิกามันไม่ปลุกก็ไม่ได้ยินนะ แต่ทีเนี้ย ก็รู้สึกตัวเหมือนตื่นขึ้นมา แล้วมองไปที่หน้าต่างมันก็จะมืดแล้ว มันจะสลัวสลัวหน่อยนะ มันก็กำลังจะมืด ทีนี้เราก็ลืมไปเลยนะว่าเราจะต้องไปทำงานอะ ตอนนั้นย้ำนะว่าสลึมสลือขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าคือเหมือนมันมี ต่อนะ ทีนี้สลึมสลืออยู่ใช่ไหมย้ำว่าตอนนั้นสลึมสลืออยู่ แล้วรู้สึกว่าเหมือนมันมีเงาดำตัวเท่าฟอร์ดนะ ตัวมันจะเป็นเงาดำๆรูปคนเนี่ย ตัวเท่าฟอร์ดเลยแล้วหน้าก็จะเป็นหน้าฟอร์ดนั่นแหละ ทีนี้เดินผ่านผนังประตูมาแล้วก็มายืนตรงที่นอน แล้วก็พูดว่าขอนอนด้วยสิ ย้ำว่าตอนนั้นน่ะเราได้ยินแต่เราสลึมสลือขึ้นมาแล้วเราก็แค่พลิกตัว มาแล้วก็ให้เขานอนด้วยแล้วเราก็หลับต่อ ทั้งๆที่เราก็ลืมไปเลยนะว่าเราต้องไปทำงาน เราก็ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรหรอก เราคิดว่าเป็นแฟนนั่นแหละ มันขอนอนด้วย ก็ลืมไปสนิทเลยตอนนั้นน่ะ ทีนี้พอเรานอนไปใช่ไหม เราก็บอกว่า นอนสิ แล้วเราก็พลิกตัวให้เขานอนด้วยใช่ไหม สรุปคืนนั้นก็คือ วันนั้นไม่ได้ไปทำงานตอนเย็นเลย แล้วเราก็ ฝันว่าเราหลับต่อนะ เราหลับต่อแล้วเราก็ฝันว่าฟอร์ดก็ถามว่า ไม่ไปทำงานหรอ ถามเราอย่างนี้ แล้วก็เอ้า แล้วทำไมไม่ปลุกให้ไปทำงานล่ะ แล้วจะไปทำงานทันไหมเนี่ย มันจะสายแล้ว แต่ในฝันนะ มันอยู่ย้ำว่ากำลังฝันอยู่ แล้วคนนั้นก็บอกว่าไปสิ เดี๋ยวจะไปส่ง เรารู้สึกว่าเราใช้เวลาฝันไปประมาณ 6 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มนะทุกคน ใช้เวลาฝันอยู่เนี่ยประมาณ 5 ชั่วโมง แต่ในฝันน่ะมันเหมือนแป๊บเดียวเองจริงๆ แล้วคือ คนนั้นก็บอกว่า จะรีบไปส่งใช่ไหม ทีนี้เราก็พาเดินออกจากหอออกไป แล้วก็จะไปข้ามถนน คือจากหอไปถนนก็ประมาณ100 เมตร แต่รู้สึกเหมือนจะใช้เวลาเดินจากหอไปถนนนั้นนานมาก แล้วก็รอข้ามถนนอีก ก็ข้ามไม่ได้สักที ก็รอรถก็ไม่จอดให้ไม่ข้ามไม่ได้ ทีนี้ พอข้ามไปจนถึงเกาะกลางแล้ว ก็ข้ามจากเกาะกลางไปถนนอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้สักที นานมากเลยกว่าจะข้ามได้เนี่ย แต่เราก็รีบด้วยเนาะ เราก็คิดว่าเราจะไปทำงานไม่ทันแล้วแหละ แล้วฝั่งที่เราจะข้ามไปถึงก็คือมันจะเป็นป้ายรถเมล์เนาะ ก็ยืนรอรถเมล์ คนนั้นก็พอข้ามไปถึงเขาก็พายืนรอรถเมล์อยู่ เราก็รออีกนานเลยรถเมล์ก็ไม่มารับสักที เราก็คิดว่าเราจะเข้างานไม่ทันแล้วแหละ เราก็เลย ไป คนนั้นบอกว่าเดี๋ยวพาเดินไปส่งที่โรงงาน เราก็เดินไป เราก็ยอมเดินไปกับเขาอีกนะ แล้วก็เดินไป เดินไปได้ไม่เท่าไหร่ เราก็สะดุ้งตื่นเลย เพราะว่า ตอนนั้นเป็นเวลา5 ทุ่มแล้ว ย้ำว่าเราใช้เวลาฝันตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง5 ทุ่มนะทุกคน ใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงก็คือ เหมือนใช้เวลาฝันอะ ในฝันอะมันแป๊บเดียวนะ แต่ว่า คือเราหลับไปก็ประมาณ5 ชั่วโมงแล้ว สะดุ้งตื่นเพราะพี่มิกอะเป็นพี่ที่ทำงานให้เครดิตแกหน่อยว่า แกโทรมาปลุกพอดี เพราะว่าเราไม่เคยหยุดงาน แล้วก็ไม่เคยแบบ ละหยุดงานไม่เคยโทร ไม่เคยว่าจะไม่โทรลา คือถ้าหยุดงานก็จะโทรลาตลอด โทรลาหัวหน้าตลอด จะบอกหัวหน้าบอกพี่มิกเพื่อนร่วมงานตลอดว่าเราเป็นไรเราถึงหยุดงานเนาะ ทีนี้พี่มิกก็โทรมาตอน5 ทุ่มเราก็สะดุ้งตื่นใช่ไหม เราก็บอกว่า พี่มิกก็ถามว่า อ้าว ทำไมวันนี้หยุดงานไม่โทรลาหัวหน้า เป็นอะไรหรือเปล่า เราก็สลึมสลือตื่นขึ้นมา อ้าว พี่มิก ตอนนี้มันกี่โมงแล้ว มัน5 ทุ่มแล้วทำไมเองไม่มาทำงาน อ้าวเหรอ ตกใจมากเลยนะ ตอนนั้นบอกว่า5 ทุ่ม เอ้า มันจะ5 ทุ่มได้ยังไง เรา เพิ่งนึกว่าเราเพิ่งจะหลับไปได้ไม่เท่าไหร่ แต่โอ้ สรุปวันนั้นต้องลางานครึ่งคืน ต้องไปทำงานครึ่งคืน หัวหน้าก็เลยบอกว่า งั้นก็มาเข้าตอนเที่ยงคืน ก็เลยตื่นมาแล้วก็อาบน้ำไปทำงาน ในฝันก็ไปถึงแค่เขาจะพาเดินไปส่งที่โรงงานนั่นแหละ แต่สรุป ตื่นก่อน ถ้าเกิดพี่มิกไม่โทรมาตามก็คงจะยังไม่ตื่น แล้วแฟนก็คือเลิกงาน2 ทุ่มนะ แต่เราต้องเข้างาน2 ทุ่มเหมือนกัน ก่อน2 ทุ่ม แต่ตื่น5 ทุ่มอ่ะทุกคน คือทำไมแฟนไม่โทรมาปลุก ดีนะที่พี่มิกกับหัวหน้าคือโทรมาปลุก วันนั้นก็คือถ้าเกิดพี่มิกไม่โทรมาปลุก ก็คงจะไม่รู้ว่าจะตื่นหรือเปล่า หรือจะไหลไปแล้ว เราก็ยังกลัวอยู่เลยนะ จนแบบทุกวันนี้คือคิดถึงเรื่องนั้นแล้วก็คือแบบจำฝังใจมากเลยเรื่องการหลับแล้วไม่ตื่นเนี่ย พอไปทำงานแล้วเล่าเรื่องนี้ให้พี่มิกกับหัวหน้าฟังก็คือแบบพี่มิกยังตกใจเลยว่าถ้าเองไม่รับโทรศัพท์ เองก็คงจะตุยไปแล้วแหละ ใครจะเชื่อเรื่องแบบนี้ไหม แต่เราคิดว่ามันน่าจะมีจริงนะ แต่ เรายังคงดวงไม่ถึงฆาตแหละ พี่มิกคงจะช่วยชีวิตไว้ จบละ เรื่องประสบการณ์ขนหัวลุกที่เจอกับตัวเองตอนเบญจเพส ใครมีประสบการณ์ที่แบบมันเบญจเพสแล้วมันมีอะไรที่น่าสยองแบบนี้ก็มาคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้นะทุกคน แต่และวันนี้ก็จบแล้ว บ๊ายบาย